ความเก๋าครับความเก๋าต้องบอก
ค่ะ
ความเก๋าตีอ่ะโอ้สนุกมาก
เก๋า
นะฮะถ้ามีเวลาอาจจะมีการตัดไปให้ดูนะครับแต่ถ้า ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
ค่ะ
ครับเรากลับมาชม
เปลี่ยนส่ง
การแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวรอบชิงชนะเลิศกันต่อนะครับใน
1-0
เกม3 นะครับ
เกมที่ 3นะครับ เปิดเกมมาณัชชาทำนำไปก่อนนะครับ1-0
ออกเปลี่ยนส่ง 1 เท่า
คุณธนัทมองว่าคู่นี้ยังไงครับเกม3เนี่ย
ถ้าให้เดาตอนนี้นะครับผมบอกว่าณัชชาดูว่า เหลื่อมกว่านิดๆครับ แต่
ณัชชายังดีกว่า
ยังดีกว่าครับ
นะทั้งที่ก็ เกม3นี่ก็ไม่ได้เหมาะกับเธอเลย
ครับ
แต่อย่าลืมว่าเธอชนะเกม3มาตลอด
ครับ
2-1
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่1เท่ากันนะครับ ลูกนี้ดีครับ
ครับคือจังหวะฝีมือยัง
เปลี่ยนส่ง
ดู
2 เท่า
เหนือกว่านิดๆนะครับแต่ว่าความแข็งแรงก็ต้องมาทางด้านทางนี้นะณภัสสรครับ จังหวะฝีมืออยู่ทางด้านณัชชานะครับ
อาจจะเป็นเพราะได้อยู่ฝั่งนู้นด้วยหรือเปล่าครับ
มีส่วนครับอยู่ใต้ลมนี่เหมือนกับได้ตีได้เต็มแรงได้ตีได้ตามโปรแกรมที่เคยฝึกซ้อมมา สะบัดข้อมือได้เต็มที่นะ
ไม่ต้องไปยั้งมือนะฮะ
ครับ
2เท่ากันนะครับ สกอร์ไม่ได้ขาดนะครับสกอร์สูสีมาก โอ้โห ไม่ออกนะครับ
ลูกนี้ดีเยอะเลยครับท่านผู้ชม
3-2
ไม่รู้ว่าณภัสสรปล่อยได้ยังไงนะครับแต่ว่าลูกนี้ก็ณัชชาได้แต้ม
นี่แหละครับพอ ต้องบอกว่าเป็นนักแบดมินตันรุ่นใหม่ที่เหมือนกับยังต้องบอกว่ายังประสบการณ์ยังต้องฝึกอีกนิดนึงครับ
4-2
อารมณ์ด้วยนะฮะอารมณ์การ
ครับ
action ที่แสดงออกเนี่ยมันทำให้คู่ต่อสู้ได้ใจนะฮะบางครั้งเนี่ย แม่นด้วยฮะ แม่นเส้นนะครับ
5-2
ออกหรือเปล่าครับ
ดีครับ กรรมการให้คะแนนณัชชาเป็น 5-2 แล้วครับ
ครับ
ต้องบอกว่าอยู่ฝั่งนี้ณภัสสรต้องไม่ลืมว่าตามลมนิดนึงครับเพราะฉะนั้นการเซฟการกระชากลูกต้องเบาลงนิดนึง
จะมีการเปลี่ยนแดนนะครับเมื่อ 11 แต้มแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยณัชชาถ้าอยากจะให้ตัวเองเนี่ย เรียกว่า มีโอกาสก็ต้องทำแต้มเยอะๆไว้ก่อนนะฮะ
เปลี่ยนส่ง
เพราะว่าอยู่ฝั่งได้เปรียบอยู่
3-5
ต้องบอกว่าลูกนี้ทำได้ดีครับถอยแล้วออกไปโอเฮดตบไล่เส้นเลยครับนภัสสร นี่แหละครับลูกนี้มีปัญหาตลอดนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม
เปลี่ยนทรง 6-3
คือจะมีลมหอบออกไปนิดนึงครับเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้ตีปกติก็จะออกไปนิดนึง เอาละครับณัชชาเริ่มรู้ดีครับต้องกระตุ้นตัวเองนิดนึงครับในเกม3
ห่าง3แต้มนะครับ
โอ้ออกครับลูกนี้ออกหลังนิดเดียวครับ
เปลี่ยนทรง
แต่ต้องยอมรับว่านักแบดมินตันทั้งสองคนนี้เป็นนักแบดมินตัน
4-6
รุ่นใหม่ที่มีข้อมือที่ดีทั้งคู่เลยครับการกระชากข้อมือดีทั้งคู่ครับ
เปลี่ยนทรง
และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่นภัสสรตีลูกออกหลังเองอีกแล้วนะครับ
7-4
ครับ แล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมจำชื่อทั้งคู่ให้ดีนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นทีมชาติชุดใหญ่
ครับ
ในไม่ช้านี้ครับ ไวมากครับ ณัชชา
ต้องบอกว่าใช้ประสบการณ์นะเพราะว่าพอรู้ว่าคู่ต่อสู้ตีออกหลังเมื่อรู้คู่ต่อสู้จะตีเบาลงพอตีเบาลงก็จะดักได้เลยครับลูกนี้กระโดดขึ้นไปดักแล้ววางทันทีครับ
8-4
พลาดเยอะนะครับ
ครับ
เลี้ยวไปแล้วก็ออกนะฮะ
9-4
9แล้วครับ
แล้วนักกีฬาที่มีประสบการณ์รู้ดีครับในเกม3ถ้ามีโอกาสเปิดเกมต้องพยายามนำก่อนเพื่อโยนความกดดันให้คู่ต่อสู้ครับตอนนี้
แล้วต้องนำให้เยอะด้วยนะฮะ เนี่ยออกด้วยครับออก
ออกหัวออก
10แล้วครับ
10-4
พอมาอยู่ฝั่งนี้นภัสสรก็ตีลูกผิดพลาดเองให้เราเห็นเยอะทีเดียวนะครับใน10แต้มที่เสียไปนี้ถือว่ากว่าครึ่งแล้วครับที่เสียเอง
เปลี่ยนทรง 5-10
แม่
ดีครับตอนนี้ต้องบอกว่ารูปเกมนภัสสรเริ่มปรับได้นะครับไม่
6-10
ใช่ครับ
อยู่ฝั่งนี้แล้วเริ่มไม่เซฟนะฮะเริ่มจะตีเอาลูกลงเบาๆไปเรื่อยๆครับเพื่อรอให้คู่ต่อสู้พลาดเองนะครับเนี่ย
ณัชชาก็เสียดายนะครับลูกนี้
ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
ถ้าลงมาก็มีโอกาสเลยครับ
ลงเลยค่ะณชา
ที่จะเป็นแต้ม
7
เดี๋ยวลูกแตะทิ้งร่มทำได้2คะแนนติดต่อกันเลยนะครับเนี่ย
10
แตะทิ้งร่มแล้วให้ทางด้านณัชชาเข้ามา หยอดผิดพลาดไปเองครับเนี่ย
ครับห่าง2แต้มเองนะครับ8-10 7ครับ7-10 เอาละดักทางได้ครับ
เปลี่ยนทรง 11-7 พร้อมเปลี่ยนข้าง
11ครับ
ครับปิดเกมเป็นปิดครึ่งเกม3เกมตัดสินเป็นณัชชาที่ทำได้ดีกว่านำไปก่อน 11-7
11-7 นะฮะคุณธนัทถ้าย้ายแดนนภัสสรจะมีโอกาสกลับมาไหม
ต้องบอกว่าอยู่ที่ณัชชาครับแต่ว่าผมมองว่าณัชชานี่ประสบการณ์สูงเขาน่าที่จะปรับรูปเกมได้และรู้แล้วว่าอยู่ฝั่งไหนตามลงฝั่งไหนต้านลม แล้วเขาน่าที่จะเอาลูกลงได้ก่อน ซึ่งถึงตรงนั้นถ้าเขาเอาลูกลงแล้วเราต้องมาดูกันว่านภัสสรจะ มีตีลูกผิดพลาดเองอีกเหมือนที่ผ่านมา2เกมหรือเปล่าถ้าผิดพลาดเองก็ไล่ไม่ทันแน่ครับ
คือตัวเองมีแต้มตุนนำอยู่
สนาม 1 20
4คะแนนนะครับ
ครับ
วินาที
ก็ต้องใช้
สนาม 1 20 วินาที
ความได้เปรียบตรงนี้ให้มากที่สุด
ครับ
นะ
เตรียมตัวค่ะ
แล้วนภัสสรเนี่ยมีโอกาสไหมครับมีโอกาสที่จะแซงไหมฮะ
มีครับถ้าเกิดเปิดเกมเปิดครึ่งเกมหลังมานี่สามารถเบรกได้ก่อนสัก2คะแนนหรือ3คะแนนได้ยิ่งดีเนี่ยก็เพราะถ้าทันกันแล้วเมื่อไหร่นี่ ความได้เปรียบความกดดันจะโยนมาที่ณัชชาทันทีเลยครับเพราะว่าไม่สามารถตีได้เต็มแรงได้ตามปกตินะครับ
ครับ
คือแบบด้านถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าคนอยู่เหนือลมเนี่ยถ้าเกิดรูปเกมเนี่ยต้องชิงเป็นฝ่ายบุกก่อนเลยครับ แต่เรื่องพละกำลังสิครับว่าณัชชาเพิ่งหายจากการป่วยนะครับ เราต้องดูว่าแกจะเล่นเกมบุกได้หรือเปล่านะครับเกม3
11-7ส่งได้
ก็มาดูนะครับว่า4แต้มที่เหลือเนี่ยนภัสสรจะไล่ทันหรือเปล่าแล้วก็ณัชชาจะหนีไปจนชนะหรือไม่นะครับชมกันนะครับ โอ้โห
ลูกนี้น่าเสียดายแทนนภัสสรจริงๆครับ
ลูกนี้น่าจะเป็นแต้มของนภัสสร
ครับได้เปรียบเยอะแล้วนะครับได้โอกาสตบครึ่งคอร์ตแล้วแต่กดลูกไม่ลงครับสะบัดข้อมือไม่ลง
12-7
ล้นออกหลังไปเอง
เปลี่ยนทรง
ลูกนี้ต้องบอกนภัสสรทำดีครับกระโดดเกาะทิ้งร่มจริงๆแล้วแกนภัสสรเธอได้แต้มจากลูกโดดเกาะทิ้งร่มหลายคะแนนแล้วนะครับเนี่ย
8-12
โอ้โห ว่าดุแล้วครับตอนนี้นภัสสร เอามาเป็น9-12ครับ
9-12
โอกาสมีทีเดียวครับถ้าเล่นเปิดเกมบุกสู้นะครับนภัสสร ต้องชวนทะเลาะครับต้องใช้ความแข็งแรงที่จึงเหนือกว่านี่ครับต้องชวนเล่นเร็วแล้วครับตอนนี้นภัสสร
ลูกนี้ณัชชาก็น่าจะติดประมาทนิดนึงนะครับเวลาเซฟเนี่ยไม่ดันให้สุดหลังนะฮะเซฟแค่เอาแค่ข้าม ก็เลยโดนทุบ
เต็มตัว
9-12 ครับ
ทำดีครับลูกนี้ หลังจากป้องรับลูกตบของ
10
ณัชชาได้ 2-3 คะแนนนะครับแล้วเฝ้าหยอดหน้าเน็ตแล้วก็
12
ยับเลยครับลูกนี้พอหยอดปุ๊บเฝ้าอยู่แล้วครับเนี่ยนภัสสร
ก็เดาใจถูกเลยนะครับ รู้เลยนะครับว่าจะมาตะปบทันทีครับ
เนี่ยนะครับถ้าแต้มนี้ได้สักแต้มนึงนะครับผมว่ารูปเกมจะ โมเมนตัมจะเหวี่ยงไปเลยครับ
เปลี่ยนนะฮะ ครับจะเปลี่ยนเลยครับ
โอ้โหเป็นเรา
เปลี่ยนจริงๆครับ
11
ณัชชาแม่
12
แสดง เป๋เลยครับ
ลำบากครับลูกเมื่อสักครู่นี้กลางคอร์ตแล้วนะครับมีโอกาสเลือกตบแล้วนะครับเลือกจะตบไล่เส้นแล้วออกไปเองครับ น่าเสียดายแทนนภัสสรก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะครับ
เปลี่ยนทรง 13
ครับ
สำหรับลูกผิดพลาดเองของเธอ ลูกนี้มีโอกาสเข้ามารับลูกตัดของณัชชาแล้วแต่ว่าพลาดไปเองครับวางเบาไปนิดเดียว
ครับยกไม่ขึ้นนะฮะงัดไม่ขึ้น ก็ยังตามอยู่นะครับนภัสสร
เปลี่ยนทรง
ลูกนี้ต้องบอก
12 13
พลาดเองครับณัชชาเสิร์ฟหลังไปแล้วทางด้านนภัสสรเคาะลงมาธรรมดานะครับ แต่พอเข้าตัวแล้วเบี่ยงหลบวางติดเน็ตไปเองครับ
ก็ยังไม่ยอมนะฮะหนีไปอีกครับณัชชา
เปลี่ยนทรง 14 12
14-12 ครับ ตัดสินใจยิงเลยครับสวนทุบทันทีครับ แม่หลงครับ
แต่เสียดายครับลูกนี้ได้แต้มแล้วครับแต่ล้นออกหลังไปเองครับลูกนี้
เปลี่ยนทรง
แม่อุตส่าห์ดักได้แล้วนะครับ
13 14
พลาดเองครับณัชชา อ้าว
โอ้นี่แหละครับ
เปลี่ยนทรง
<laughs> ไม่ยอมแซง
โอ้น่าเสียดายจริงๆครับได้โอกาสทันแล้วนะครับแต่เสิร์ฟพลาดเองครับนภัสสร
15 13
เสิร์ฟติดเน็ตครับโดนหนีไปเป็น 15-13
นี่ความฉลาดของณัชชาแท้ๆนะครับ
16 13
ที่ หยอดสวนกลับเนี่ยทำให้นภัสสรเนี่ยหลงนะฮะเนี่ยฮะจังหวะนี้ แล้วก็ทุบใส่เลย
ครับ เหลืออีก 5 คะแนนจากนี้ไปณัชชาต้องเปิดเกมบุกแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่า
เตรียมตัว
อยู่ฝั่งตามลมถ้าไม่บุกนี่เสียเปรียบนะเพราะจะตีไม่ถึงหลัง ถ้าตีเซฟไปเซฟมาจะเซฟไม่ถึงหลังนะครับฝั่งตามลม
16 13
ห่าง3แต้มนะครับ ณัชชานำอยู่ 16-13
เสีย
ลูกนี้พลาดครับ <laughs>
เปลี่ยนส่ง
โดนลูก
14 16
เหมือนกับประคองลงมาเฉยๆนะครับแต่ณัชชาพลาดไปเองครับรับแก๊กขอบแร็กเก็ตครับ
ครับไปโดนขอบไม้นะครับ
หญิงคู่ 18 ปีรอบชิงชนะเลิศ วลีสอนเอี่ยมวิริยะเมธีกุล จากบ้านทองหยอด และสิริพร ชัยทองวงศ์วัฒนา จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับวิรัญพัฒน์ วงศ์โชคดี
เอาครับแม่
จาก UG
ไม่เอาไม่ได้ครับณัชชา
เกื้อเกต
<laughs>
จาก
ลูกนี้
เปลี่ยนส่ง
กรรมการผู้ตัดสิน
โค้ชลุ้นเลยครับว่าออกหรือดีนะครับลูกสกูนี่โค้ชลุ้นครับ
17
สมรุ่ง
แต่ไลส์แมนให้ดีนะครับ
สอนชัย
ณัชชาก็เหลือบไปดูไลส์แมนแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ตบไปเสร็จ
พยายามจะตบใส่ตัวแล้วด้วยนะฮะ
โอ้โหลูกเมื่อสักครู่นี้ต้องบอกเก่งครับเก่งครับล้วงลูกโฟร์แฮนด์แล้วล้วง cross court จากเสียเปรียบเป็นได้เปรียบเลยครับลูกนี้ครับ
8 14 คะ
ล้วงไปปุ๊บทางด้านนภัสสรหลงครับเมื่อสักครู่นี้ นภัสสรต้องเบรกแล้วนะครับเพราะตอนนี้เหลืออีก3คะแนนเท่านั้นเองครับ แชมป์ถ้วยพระราชทานจะไปตกอยู่ในมือของณัชชานะครับเพราะฉะนั้นนภัสสรต้องพยายามชวน เล่นเกมยาวให้ได้ครับแล้วก็ลด unforced error ของเธอไปให้ได้นะครับ
ใช่ครับ นี่เป็นปีแรกด้วยนะครับที่ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับรายการ
เตรียมตัว
CU Open มีถ้วยพระราชทานครับ แล้วก็ใครจะได้ครองถ้วยนี้ โอ้เสียง่ายๆเหมือนกันนะฮะ
นี่ ครับ
เปลี่ยนส่ง
นี่ครับตอนนี้นภัสสรต้องชวนบุกแล้วก็เล่นให้ยาวครับต้องลดความผิดพลาดตัวเองลงไปให้ได้ครับตอนนี้
15 18
โอ้โห
โอ้โหลูกนี้หลอกดีครับ
ใจเย็นมากครับ
เปลี่ยนทรง
<laughs> หลอกดีครับลูกนี้ถอยออกมาแล้วหลอกทำท่าจะตบแล้วครับทางด้านนภัสสรเตรียมถอยเป็นรับเต็มที่นะครับแล้วโดน
19-15 นภัสสรเดี๋ยวให้พี่เขาเช็คค่ะ
ปาด forehand ปาด overhead cross court ครับเนี่ย
เนี่ยครับเฉือนเลยครับ
เอาละครับอีกเพียง 2คะแนนครับสำหรับณัชชา
เตรียมตัว
ขณะที่นภัสสรต้องการอีก3คะแนนเพื่อตีเสมอนะครับตอนนี้
อ้าวไม่ยอมเหมือนกันนะครับนภัสสร
เปลี่ยนส่ง
ต้องบอกตอนนี้นาทีนี้นักกีฬา2คนต้องเน้นเกมบุกทั้งคู่แล้วครับเพราะว่ารูปเกมมันสูสีแต้มมันกดดันครับ
16-19
ครับ
ชกก่อนได้เปรียบครับใครบุกก่อนได้เปรียบครับตอนนี้ นี่แหละครับ
โอ้โหต้องบุกเลยครับเนี่ยครับสร้างความมั่นใจให้ตัวเองเลยครับ
เอาละครับแล้วเป็นได้4 match point ครับ
เปลี่ยนส่ง
เป็น 4
ดูเลย
20-16 แต้มเดียว
Championship Point ด้วย
ใช่ครับดูแล้วโอกาสของเธอ
จบการแข่งขัน
เปิดกว้างจริงๆครับสำหรับณัชชาแสงโชติ
และนี่ประสบการณ์ดีด้วยนะครับณัชชา
ออกครับลูกนี้ออกครับ
เกม
โอ้เป็นแชมป์เลยครับ
ครับ
ณัชชาแสงโชติครับ ก็เป็นฝ่ายเอาชนะ ทางด้านของ
นภัสสร
นภัสสร
อินทรชัยกิจ
อินทรชัยกิจไปนะครับ2-1แล้วก็ณัชชานี่ก็ทำสถิติเหมือนกัน
ผลการแข่งขัน
ชนะเล่น 3 เกมตลอด
ณัชชาแสงโชติเป็นฝ่ายชนะ
ครับ
จนได้แชมป์นะ
21-15 18-21 21-16
ครับโอ้และแชมป์ครั้งนี้นะอาจารย์ไม่เหมือนแชมป์ทั่วๆไปคือเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานนะครับท่านผู้ชม
ครับ มาหมดคู่นี้แล้วน้องยุ้ย
ค่ะ
เรายังมีคู่อะไรอีกบ้างครับ
ก็สำหรับการแข่งขันในรายการนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีหลายประเภทค่ะ คุณผู้ชมคะก็มีการแข่งขันมาตั้งแต่เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็อีกสักครู่หนึ่งที่จะได้รับชมกันนะคะ ก็เป็นการแข่งขันชิงชนะเลิศในหญิงคู่ประเภททั่วไปนะคะ เดี๋ยวก็จะได้มาติดตามชมกันต่อนะคะ ก็วันนี้ชัยชนะทำได้สำเร็จนะคะสำหรับทางด้านของณัชชาแสงโชตินะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับณัชชาแสงโชติครับเรายังมีการแข่งขัน หญิงคู่ทั่วไปนะครับซึ่ง แข่งขันกันเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศในสนามก็ยังคงที่จะ เต็มไปด้วยบรรดากองเชียร์นะคะหลายๆคนนะคะที่มาทั้งให้กำลังใจนะคะแล้วก็ในอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีในช่วงการเข้าสู่ในช่วงของการรับถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีด้วยค่ะ
ครับเราชมไฮไลท์คู่ของ การชิงชนะเลิศนภัสสร อินทรชัยกิจกับณัชชาแสงโชตินะครับแล้วก็เราจะมีคู่ชิงชนะเลิศ นริสาพัฒน์แหลมครับจับคู่กับพุทธิตาสุภจิรกุลนะครับเจอกับ ทางด้านของ
คู่ต่อไปสนามที่
ธิดารัตน์ กลีบยี่สุนและก็
1ชายเดี่ยวทั่วไปรอบชิงชนะเลิศ
วีรนาถ นันทธีโรนะครับ
ค่ะ
โคสิทธิ์เพชรประดับจากเชียงใหม่
ขออนุญาตสรุปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็ณภัสสรนะคะก็เป็นฝ่ายแพ้ไปนะคะ
กับปริญญาวัฒน์ทองบัวจากจุฬา
15-21 นะคะ แล้วก็ 21-15 เมื่อสักครู่นี้นะคะ
คุณดารุณีมาโส
แล้วก็เกม 3
แล้วก็เนี่ย 21-18 นะขออภัย แล้วก็ในเกมที่ 3 ก็แพ้ไป 16-21 ค่ะ
ครับ